รู้ว่า โลกใบนี้มีความงามที่มองเห็น
มองกระจกเงาเห็นใบหน้าเรา ใจ สะอื้น
อีแม่หนูนะมา
คิดยิงคมคืนกล่อมกลืนแต่น้ำตา
โอ้นางเอกซื้อหยังนี่ลูกลา
เพชราชาวราช
ซื้อหยังก่อนโอ้ย
เพชราชาวรา
โอ้ยไหลสะออนได้
ทางเดินชีวิต เหมือนกลองที่ผิดจังหวะ ต้องเต้นไปตามปัญหา ที่กระนำที่กระนำที่กระนำซ้ำเติมทุกสิ่ง ท่ามกลางแสงสี อยู่บนเวทีลำซิ จังหวะดีกว่าชีวิตจริงสาวน้อยลำซิงสาวน้อยลำซิงสาวน้อยสาวน้อยสาวน้อยลำซิง เป็นเจ้าหญิงในใจคนจน เป็นเจ้าหญิงลำซิ่งของชาวนา เป็นนางฟ้าที่พอได้มาจากสวรรค์ได้เด้อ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 
พี่มืดลาบอร่อยดีทำไงอ่ะ
เอาซีนมาซับซับซับแล้วกวดน้ำมันน้ำมันชุบแล้วก็ปรุงน้ำจอใส่บะหมี่ผักน้ำปรุงหัวสีไทยคนนี้ไม่เข้ากันแล้วก็ซีนเบิ้ง
ยังไงนะ
เอาซีนมาซับซับซับแล้วกวดน้ำมันน้ำมันชุบแล้วก็ปรุงน้ำจอใส่บะหมี่ผักน้ำปรุงหัวสีไทยคนนี้ไม่เข้ากันแล้วก็ซีนเบิ้ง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 ซีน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 
ถูกปากคนไทย ถูกใจรสชาติ ถูกใจรสชาติ
ผลงานประทับใจยิ่งใหญ่อลังการ ยิ่งใหญ่อลังการ ความสุขเป็นของท่าน เป็นของท่าน เป็นของท่าน ท่าน ท่าน และผลงานเป็นของเรา เป็นของเรา เป็นของเราเรา
ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแสดงของหมายเลข 4 นะครับ